โอ้โห มันข้ามไอ้นี่เว้ย ขวดกินเว้ย เอ็มร้อย เอ็มโลเนี่ยหายหมดป่ะ ทุเรศป่ะ
เอาไปทางนู้นละ เอานมไปปุ้นอ่ะ ไปกับไปปุ้นมาอ่ะ
บอกแล้วชะโด
เอาปุ้น นมไปปุ้น ตูน เอาเลย ตูน ตูนมาขามนู่น เออ น่ะ ตัวไอ้นมนู่น เออ ลงเลย ตูน ลงเลย
ชะโด ชะโด เห็นไหม
เอา ลงไป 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 ตูน ลงไป เดี๋ยวพี่หนุ่มดึงเข้า
โอ้
ชะโดใช่ไหม
ไม่มี
ชะโดกะ
อีสุกอะ
ชะโดนะ
อีสุกหรือเปล่า
เออ ปลาในน้ำ
มันปลาในน้ำ
เออ ปลาในน้ำ
แล้วมันรู้
นี่ก็รู้หมดเลยจ้ะ
เออ
โอ้ เบาๆ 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 เบาๆ
อันนี้มีแท้เฮ้ย
โอ้ย ก่อน
เบาเนี่ย เขาป้าจะตกเนี่ย
อีสุก นวลจันทร์
ยืดสวิงไป ยืดไอ้นมดึงเข้า
เบาๆ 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 เบาๆ
ยืดสวิงไป โอ้ ใช้สองแต๊เลย เอาลูกตักเลย
โอ้ย